เออคือคือคืออยู่แม่มีคืออยู่
กำลังเริ่มครับพี่น้อง
เอ้ย
มากินปีใหม่น้ำกันเด้อ
ส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่ครับ
ยิ่งจำจำเล็กมายิ่ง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 
อยู่กับครอบครัวรถไถนาอีสานซิ่งพี่น้อง
ครอบครัว
สวัสดีครับอยู่กับผมซองรถไถนาอีสานซิ่งครับ
เอาเอาปลาบ่จะยุ่นเอาให้นี่แม่
บ่เอาบ่กิน
มีปลาเผามีย่างใส่พี่น้องมีย่างหมู
อันว่าต้มโดนแล้วก็เอารสหน้าเหลืองอร่อยๆกับมาโลด
มันเหลียงจักหน่อยมันเหลียงจักหน่อย
มันซอยให้เขาบอกบุญแม่มันเหลืองอร่อยจัง
ด้วย เอาปลาถ่ายนี้ด้วย
อืมเนี่ยพี่น้อง โอ้ย อากาศร่มหนาว พอดีเลยครับ
ก็นี่มันหยังมันเป็นเปียๆแล้วแม่ก็สิว่า
ฮะคนต้มโดนแล้ว
มันเปียคักแล้วเนี่ยเรามันไปกับปากเลยพวกนี่เลย
ให้มันแหมไฟจักหน่อย
ใส่ไว้ห้องมัน
มากินข้าว
ตามหมู่ผู้ที่
ซุ่มกันพี่น้องโซเล
มันควรจะด่วนบด
มันควรจะโดนแล้ว
มันใหญ่
ถ้ามันใส่ออนคอยพอ
ตัดหญ้าไว้
บ่มีทอดลูกชิ้นว่าสิย่างหั่นล่ะลูกชิ้นน่ะ
นี่แต่ว่าแม่มันสิหนีเลี้ยแต่บอกลูกมันในบนพานบ่วงอยู่
ขึ้นเนี่ย
มันตามบ่วง
ไม่ว่าสิย่างลูกชิ้นเนี่ยอยู่
ไปเบิ่งสถานการณ์อ้อยละอ้อยนี่ออกหน้า
ไปเรื่อย
คือยังกัดใหม่
แต่ว่ามันที่เขาป่าไว้
ดูนี่ค่ะทุกคน
อยู่ในป่าไว้
ๆว่าอ้อย
อ่ะอ่อยมาให้ใหม่มาให้ทอดให้มันแตก
ป่าไว้นี่คือป่า
เอ้า
ไปตุ้ยนี่ป่าหมูหงห้านี่ก็บ่
ๆบ่าวเบิดเด้อ
ป่าอ้อย
พอเบิดล่างครับ
อย่างล่างครับอ๋อเดี๋ยวโซ่ไปคือง่วงง่าย
แพ้มาแม่แพ้มากินข้าลุงวุฒิเนี่ย
แม่
พ่อซอยหมูให้อยู่
เวลามันนั่งกลางเลย
มากินเด้อมากินเด้อ
มาแม่ล่ะมากินข้าวแม่
นี่มาเด้อมาเด้อ
มาทางใหญ่ก็ได้นี่แม่
นี่ค่ะแขนหักค่ะ
แม่ผ่าบ่ได้กินได้ข้าวเมื่อเดี๋ยวบ่มีน้ำ
ลูกสาวหน่อยก็
มากินใหญ่นี่มันตอน
ช่วยใส่ปีใหม่พี่น้องแขนหัก
น้องคือกับความนี่นะบ่ได้กินมาแม่มาแม่
มาเด้อมึงอย่ามาขัดผ้าเขาเด้อ
ตกโต๊ะ
การยังมันเด่น
ตัว
มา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 ไปครับ
อ้วนโอ้บ่าวเบิด
เตรียมเรียนยังอยู่
ว่าผัก
แบ่งไปมันทั่วกันแบ่งไปมันทั่วกันเอาจาน
ล่องพากินกับน้ำส้มเลย
เออตัวมันล่ะแต่อยู่แนวน้ำส้มห่อล่ะ
นี่ได้เขาไหมเขาหันบ่ได้วุ่นได้เขา
นี่มาเอาน้ำแม่ปิดเต็มกล้อง
อุ้ยหอมห่วยๆเลยพี่น้อง
นี่มาหน้าข้างนอกเนี่ยอันนั้นหมูสุกแล้วแม่
อืมมาออกมา
ได้ยินได้
น้องพาวยับเอาพี่แพ้ว
แม่มานั่งกินใหญ่ดิแม่เขามาได้นั่งนั่งหันหน้าใหญ่
ย่างนาเขามาตั้ง
มีหอดไฟประดับพี่น้อง
อ๋อยายบอกว่ามาหายายสิแม่มันสิถึงอย่างลูกไก่ขนาดนี้แม่ยับเขามานี่แม่เอาแม่กาดเขาปลูกไปซื้อยับเขามาหายาย
เอาน่ะ
โอ้ยเอาวุธเอาวุธ
มาเนี่ยป้องเขานี่เป็นยังไงกันนี่ล่ะ
ซอยนี่ซอย
เออน้องแพ้วมัน
ยำไหม
โอ้ย
อย่างหน้าพวกควรหมดละโตคนเรา
นี่ไง
อืมอ้าม
โอ้ยเขาหมดจำมันไปน้องน้องตัวจะบอกได้ต่อ
เอายังบ่แดดน่ะ
พ่อหนูได้ยินกินควันของอันนี้หนูอิ่มเลย
เออ มามาเดี๋ยวสิซอย
นั่งนั่งนี่นั่ง
น้ำจิ้มมันแสบโพดอีเบนน่ะนะ
เม็ดหมดหรอ
ฮะ เบิดแล้วติ
น้ำจิ้ม
โอ้ เบิดเคียงเขายังบ่ตามไหม
เฮ็ดให้แน่อ้วนไปมันบ่ทันได้กินน้ำหมูอยู่
เออ มันกินก่อนให้มันกินก่อน
เฮ็ดให้มันเบิดยกกินก่อนข้าวคั่วฮะ
อาฮาเซโย
บ่แม่นทั่วไอ้ทั่วน้ำแจ่วแหมบ่แม่นแจ่วบักพริกดิบแหมแจ่วพริกผงแหมบ่แม่นสิคือแจ่วปลา
แก้วป่าบ่แม่นคือแก้วหยังมันสิเอาแก้วหยัง
มาไม่
เอาแจ่วหยังเอาแจ่วพริกดิบพริกผงแหม
ก็ว่าอันนี้บ่สิแม่จิ้มจิ้มเนื้อเลยจะว่า
เอาจิ้มเนื้อบ่เอาจิ้มปลา
ใจเย็นนี่มัน
เอาน้ำจิ้มอันนี้คือบ่อันตักไปทั้งพุ่นนะหั่นตั้งอ่อนเอาเปิด
ข้าวคั่วข่อยก็มีอยู่อยู่ในครัวดีกว่านี้ผมก็ได้ออกมาให้มันมัน
กวางน้ำจิ้มบ่น่ะตั้งนี่นี่ไม่ทั้งพี่เพิ่นนี่จังไงเพิ่นนั่งว่าแต่ว่าน้ำจิ้มแก้วๆแดงๆมันเหมือนนั่นล่ะแต่ว่านี่เนาะ
เดี๋ยวคลิปนี้จบสำนี้ครับ เดี๋ยวพอกันตอนเด็กพี่น้อง
เดี๋ยวว่าวุฒิก็ว่าวุฒิเป็นไฟหนูก่อนแล้ว
ไอ้นู้นล่มใต้แม่งมาขึ้นน่ะ
เดี๋ยวพอกันคลิปไหม
แม่งเลยสอดมาบัว